สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ลดาจะมาสาธิตเกี่ยวกับการนวดบ่าหลังและคอ และเราก็คลุมนะคะ คลุมผ้าให้เขาไม่ให้เขาหนาวนะคะ Make yourself comfortable, okay? Just relax for me. อันนี้ก็คือจะเป็นการสาธิตคร่าวๆนะคะ Breathe in for me, please, through your nose. Then breathe out. Breathe in again. One more time. Okay. เราก็จะใช้ พี่ลดาจะใช้น้ำมันนะคะวันนี้ ก่อนอื่นเราก็จะทาน้ำมันนะคะ เขาเรียกว่า effleurage ค่ะ ทาน้ำมัน แบบไม่ใช่เบาๆนะคะ กดนิดหน่อยนะคะ Is the pressure okay for you? ทีนี้เรา effleurage แล้วเราก็จะเริ่มทำการนวดเลยค่ะ เราจะทำ คนไทยเราก็จะเรียกว่ามัดข้าวต้มเนาะ อันนี้เราก็จะหมุนไปหมุนมา เราจะทำสามครั้งนะคะ หนึ่ง สองครั้ง ทำช้าๆค่ะ แล้วก็สองครั้ง ทำสามครั้งนะคะ เราจะทำขึ้นมาถึงบนคอนี่เลยนะ ทีนี้เราจะเปลี่ยนท่าใหม่ แล้วก็ effleurage ก่อนค่ะ ทีนี้เราก็จะทำการกดนวดข้างๆนี้นะคะ Is the pressure okay? ก็ต้องถามลูกค้าว่า ความหนักเพียงพอไหมนะคะ กดโดยใช้มือของเรากดลงไปนะคะ แบบนี้เราจะทำหกครั้งค่ะ ถ้าหากว่าลูกค้าต้องการเวลา 1 ชั่วโมง เราก็มีวิธีนวดหลายท่านะคะ แล้วแต่เวลาที่เขาจะมานัดนวดค่ะ เสร็จแล้วเราก็ทำมือตรงๆนะคะ แล้วก็ผลักบ่าไหล่ของลูกค้าลงค่ะ ถึงเอวแล้วก็ลง หรือว่าเราจะทำแบบสลับกันแบบนี้ก็มีความรู้สึกสบายเหมือนกันค่ะ พอน้ำมันเราหมดเราก็บีบน้ำมันออกมาอีกนะคะ เราก็จะมีความรู้สึกผ่อนคลาย พอมาถึงคอนะคะ เราก็ทำหรือว่าเราจะทำแบบกลมๆก้นหอย เสร็จเราก็จะใช้มือโค้งหากันตรงนี้ตรงคอนะคะ โค้งเข้าโค้งออกทำสัก6ครั้งค่ะ เสร็จแล้วเราก็นวดตรงบ่าไหล่นะคะ ถ้าเขาไม่ชอบท่านั้นเราก็ต้องทำท่านี้ It's relaxing this one.
การนวดบ่าไหล่ตรง scapula เราก็จะนวดเหมือนเลข8นะคะ การใช้เวลานวดหลังก็จะมีหลายท่าหลายแบบ การที่เราจะเปลี่ยนท่าเราก็ effleurage ก่อน
ทีนี้เราก็จะเป็นการ kneading นะคะ kneading ก็คือการที่แบบว่าบีบขึ้นบีบลงอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ เราทำทั่วได้ร่างกายเลยนะคะ เหมือนทำแขนตรงนี้นะคะ นี่บีบขึ้นบีบลงนะคะ การนวดบ่าไหล่หลังและคอนี้ เราก็จะ including นวดแขนด้วยนะคะ คือจะรวมการนวดแขนด้วยจนถึงมาถึงมือนี่ค่ะเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ใช้ท่านวดแบบเดิมนะคะ คือขยำไปขยำมาแล้วก็กดขึ้นกดลงนะคะ ตรงนี้ก็จะมีเส้น muscle หน่อยแล้วก็จะกดแรงหน่อยนะคะ ตามมือนะคะ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆค่ะ ท่าไหนที่ลูกค้าสบายแล้วก็ทำไปนะคะ การที่เป็นพนักงาน massage therapy นี้เขาก็รู้วิธีการนวดนะคะ แล้วก็ระยะเวลา 30 นาทีหรือว่า 1 ชั่วโมงเขาก็จะมีวิธีการดูแลลูกค้า ให้ครบเวลาที่เขาต้องการนะคะ เราจะไม่กดตรงกลางสันหลังนี่นะ เดี๋ยวเอากล้องเข้ามาใกล้ๆค่ะเพื่อนๆจ้ะ เราจะทำค่อยๆนะคะ ทีนี้ตรงบ่าไหล่นี่เราก็ทำแบบกลมๆ แล้วเราก็ผลักลงไป ดึงขึ้น ลูบลงไปตรงแขน กลับขึ้นมา แล้วก็ผลักอีกนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าถามว่าอยากจะได้วิธีนวดที่ลึกลงไปหน่อย เราก็ใช้กำปั้นเลยนะคะ ผลักลงตรงบ่าไหล่เขา กดเท่าที่เขาต้องการนะคะ แล้วเราก็จะใช้มืออีกข้างหนึ่งลูบตามค่ะ เพื่อความสบายนะคะ ทำสัก 3 ครั้งนะคะ แล้วก็ลูบตามค่ะ อันนี้ก็จะทำให้มัสโซตรงหลังของเขาได้มีความสบายค่ะ จากนั้นเราก็มาเริ่มอีกฝั่งนี้นะคะ ทำเหมือนเดิม 3 ครั้งค่ะ ทำค่อยๆนะคะ ช้าๆ เอฟลาด แล้วก็ผลักด้วยนิ้วโป้งนะคะ ผลักนิ้วโป้ง หรือว่าถ้าเกิดว่าเขาต้องการจะให้มีความสบาย แล้วก็ใช้นิ้วมือไล่กันไปตามหลังนะคะ ส่วนลูกค้าบางท่านเขาก็จะไม่ชอบ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีมัสโซอีก แล้วก็จะใช้มือทำเบาๆค่ะ เมื่อเสร็จแล้วเราก็ทำให้ครบเวลาที่เขาได้นัดเรานะคะ แล้วก็จะมีการคัปปิ้งเพื่อให้เลือดลมหมุนเวียนได้ดี แฮกกิ้ง หรือว่าจะใช้กำปั้นทุบก็ได้นะคะ เบาๆนะคะ ทำที่แขนทั้งสองข้าง แล้วก็ตัว เมื่อเสร็จแล้วเราก็เอาผ้าปิดลูกค้าไว้นะคะ แล้วก็เช็ดน้ำมันออกให้ลูกค้านะคะ เสร็จแล้วเราก็นวดคอนะคะ เบาๆ นวดเบาๆ ถ้าเกิดว่าเขามีอะไร มัสโซอะไรที่ต้องเคลียร์นะคะ คือน็อตอะไรเงี้ย เราก็ทำจนคอของเขาอ่อนเลยนะคะ ตามบ่าไหล่แล้วก็คอ แล้วก็บีบขึ้นแล้วก็มาหยุดตรงท้ายทอยนี้นะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้พิรดาก็จะขอ สาธิตไว้เพียงแค่นี้นะคะ อันนี้จากนั้นเราก็ ถามให้ลูกค้านอน บนหลังแล้วก็ หันหน้าขึ้นบนเพดานนะคะแล้วก็จะได้นวดคอแล้วก็หัวให้ลูกค้าค่ะ สำหรับวันนี้พิรดาขอลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อันนี้ก็คือการเป็นการนวดหลัง สบายๆฝากกดกระดิ่งกดชอบใจเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชม